Thai PBS และเครือข่ายสื่อพลเมือง ชวนทุกชีวิตออกเดินทางกับเรา
นี่คือความเปลี่ยนแปลงของบ้านนอกในยุคใหม่ครับ
เข้าใจต่างจังหวัดในมุมมองใหม่ ติดตามความเป็นไปและการปรับตัวของคนในท้องถิ่นท่ามกลางโลกที่เปลี่ยนแปลง Localist ชีวิตนอกกรุง
หมูดำ สัตว์เลี้ยงประจำบ้านที่ขาดไม่ได้ของคนบนดอย
ปู่ย่าตายายเลี้ยงไว้ แล้วก็ส่งต่อเป็นรุ่นๆ ต้องเลี้ยงเป็นทุกคน ถึงจะรับข้าราชการแต่ก็ต้องเลี้ยงหมูเป็นอาชีพ
เป็นสมบัติใกล้ตัว เป็นเหมือนเงินสะสมในกระปุกออมสิน และเป็นสินค้าชั้นดี
อาทิตย์หนึ่งสักประมาณ 20 ตัวก็น่าจะถึงอะค่ะ ไม่พอค่ะ เหมาทั้งคอกไปก็มี
ไม่ใช่เฉพาะบ้านจันทร์บ้านอื่นก็มี อย่างคนที่พร้าวก็มา แม่ฮ่องสอนก็มา อย่างเขาที่แล้วก็ฮอด
หมูของเราคือขาดตลาดเลย ชาวบ้านใน อำเภอกัลยานี่นะครับ แล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นพี่น้องรีซอร์ที่จะรับซื้อ
โอกาสใหม่ของชุมชนจากเล้าหลังบ้านสู่มูลค่าหลักล้าน
ตลาดเขาต้องการทุกวัน ปีหนึ่งเอาแค่ 365 ตัว หรือว่าเอาแค่ 200 ตัวตัวละ 8,000 นะ ล้านกว่าไม่ใช่น้อยนะครับ
หมูดอยเงินล้าน รากฐานเศรษฐกิจที่ก่อตัวขึ้นจากต้นทุนเดิมของชุมชน เพื่อสร้างผู้ประกอบการรุ่นใหม่ หมูดำกับคนบนดอยเกี่ยวพันกันมานาน เพราะว่าเป็นวิถีชีวิต เป็นประเพณี เป็นความเชื่อ และยิ่งนับวันความต้องการก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น วันนี้ที่อำเภอกัลยาณิวัฒนา หมูดำจึงกลายเป็นโอกาสใหม่ที่จะสร้างรายได้ให้กับชุมชนจากสิ่งที่มีอยู่เดิมครับ วันนี้เรามากันที่บ้านจันทร์ครับ อยู่ในอำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ ชาวบ้านที่นี่ส่วนใหญ่เป็นชาวปกาเกอะญอ ซึ่งยังคงวิถีความเชื่อดั้งเดิมอยู่อย่างแนบแน่น โดยเฉพาะเรื่องการทำนาครับ เมื่อถึงฤดูทำนาของทุกปี แต่ละบ้านจะทำพิธีไหว้ผีนา ซึ่งเครื่องเส้นไหว้สำคัญที่ขาดไม่ได้เลย ก็คือนี่ครับ ดูอะไรบ้างฮะ ตอนแรกก็คือดูขนาด
ขนาดไหนก็ได้ครับ
ตัวใหญ่ก็ได้แต่ว่ามัน
ตัวใหญ่นี่สมมติเป็นบอกไปเรื่อยแล้วเขาก็จะเอาตัวนี้ใหญ่กว่านี้หน่อยเนี่ยประมาณนั้นแหละ
อย่างแล้วก็ดูอะไรอีกห้ามมีจุด
จุดขาว
ห้ามเลย
ข้าว
แค่เป็นสีดำหรือว่าต้องเป็นพันธุ์ของมัน
จะมีสีแดงอย่างเดียวครับพันธุ์ไหนก็ได้ครับ
ชาวบ้านที่นี่บอกว่าถ้าอยากรู้ว่าปีนี้น้ำจะดีไหม
ประมาณกันยา
ผลผลิตข้าวจะดีหรือเปล่า ทำนายได้จากการสังเกตดูหมูดำตรงส่วนนี้ครับ
อันนี้แสดงว่ามันจะได้เข้านัก ข้าวดีหมู คือว่าทฤษฎีเรแสดงว่ามันดีทฤษฎีมันดีเนาะอันถ้ามันมีเขาต้องเอาใหม่ บางคนก็เอาไก่สักเอาเก่าเป็นไก่มาแทนสักคู่นึงประมาณนี้ ที่แรกจะมีไส้เนาะแล้วก็กระเพาะแล้วก็ตับแล้วก็หัวหมูแล้วก็หนา แล้วก็หู หมู ก็ขาหมู สี่ขาเนี่ยน่ะอย่างละน้อยก็ต่อดอกไม้
นอกจากวิธีไหว้เจ้าที่นาอย่างที่เราเห็นในวันนี้แล้ว ตลอดทั้งปียังมีอีกหลายพิธีกรรมที่ต้องใช้หมูดำตามความเชื่อที่สืบต่อกันมาครับ
โดยประมาณปลูกข้าว ตีข้าว มัดมือ ตากเตีย
ลองคำนวณดูเล่นๆนะครับ หมู่บ้านนี้มี 175 หลังคาเรือน ถ้าทุกหลังคาเรือนต้องใช้หมูดำในช่วงปลูกข้าวและเกี่ยวข้าว ปีละ2ตัว รวมแล้วปีหนึ่งความต้องการหมูดำเฉพาะสำหรับพิธีในนาจะสูงถึง 350 ตัวเลยทีเดียว ซึ่งถ้าบ้านไหนไม่ได้เลี้ยงไว้เองก็ต้องหาซื้อจากคนอื่นครับ
ปู่ย่าตายายเลี้ยงไว้ แล้วก็ส่งต่อเป็นรุ่นๆ ส่งต่อให้ลูก ลูกก็ส่งต่อให้หลานนะคะ ต้องเลี้ยงเป็นทุกคน <laughs> ถึงจะมีอาชีพอื่น ถึงจะรับข้าราชการ แต่ก็ต้องเลี้ยงหมูเป็นอาชีพ เสริมค่ะเมื่อก่อนจะเลี้ยงใต้ถุนบ้าน แต่ปัจจุบันก็ไม่ค่อยมีแล้วค่ะ น้อยมาก ถ้าสักประมาณ100บ้านก็จะมีสัก1คนนะคะ จะทำคอกมากกว่า ถ้าเลี้ยงแบบปล่อย ถ้าเลี้ยงใต้ถุนมันก็จะเหม็น ค่ะ แล้วก็ใต้ถุนบ้านก็ไม่สะอาด ถ้าเลี้ยงแบบมีในคอกมันก็จะสะอาดนะคะ บ้านเราก็จะสะอาดขึ้น
นอกจากเรื่องการทำคอก อาหารสำหรับเลี้ยงหมูก็มีการปรับเปลี่ยนไปจากเดิมเล็กน้อยครับ
การเลี้ยงหมูแบบเก่าก็คือจะต้ม แบบต้นบอนต้นกล้วย แล้วก็ฟักทองก็จะต้มเหมือนกัน ใส่ข้าวใส่เศษอาหาร ปัจจุบันเพิ่มขึ้นแค่ว่าใส่อาหารเม็ดลงไปอะค่ะ
หา ใบบอนแล้วก็ต้นกล้วยบ้างฟักทองบ้างเนี่ย บางครั้งก็มีเศษข้าวก็เอามาเศษอาหารเนี่ยเอามาต้มใส่ให้เขา
ความต้องการหมูดำนอกจากเพื่อนำไปใช้ประกอบพิธีต่างๆแล้ว เดี๋ยวนี้จะมีพ่อค้าหมูมาตระเวนซื้อหมูดำเพื่อไปชำแหละขายด้วยครับ
ที่เข้ามาซื้อเขาก็จะเดินถามอะค่ะ เอาไปชำแหละเขาก็ต้องดูว่าหมูตัวใหญ่ไหมถ้าเขาบอกว่าตัวเล็กเราก็แนะนำไปว่าเจ้านี้มีเจ้านี้มีค่ะ เขาก็เดินไปถามต่อ
ถ้าอย่างประเมินอันนี้ประมาณราคาประมาณเท่าไหร่
ต้องให้ยืนก่อนครับต้องลุกก่อน เพราะว่าผมต้องดูก้นด้วยนะเนื้อมีเยอะไหม ทรงนี้ก็คือจะทรงแบบทรงยาวนะครับ
อือฮึ
ขา ก็จะใหญ่ถามว่าเนื้อดีไหมเนื้อดีครับแต่อันนี้เริ่มจะแก่ละ ถ้าแก่คือ
อืม
ราคาก็จะลดลงหน่อย
อืมอืม
เพราะว่าเป็นตัวแม่ด้วยเนาะ
อืม
ถ้าผมตีไว้ตีมาสัก 8,000 ครับ
ตอนนี้ประมาณ 8,000
ครับ หนังเริ่มที่จะเหนียวละแต่ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือชนเผ่าดีซอคือเขาจะไม่กินแบบนี้นะครับคือหมูตัวเมียนะครับ
อืม หมูตัวเมียนะฮะ
ครับ
แล้วเรามาดูตามบ้านอย่างเงี้ยต้องดูหลายบ้านไหมกว่าจะได้
ทยอยไปดูสมมติว่าบ้านนี้ไม่ได้ก็เดินต่อไป
อือฮึ
ก็ถามว่าใครต้องการไข่หมูไหม
อือฮึ
เราก็ไปดูหมูของเขาต่อ
อืม
เช่นถ้าเป็นลูกแบบนี้นะครับ คืออันนี้คือสามารถรับซื้อได้แต่ว่าต้องเลี้ยงต่อไม่สามารถที่ชำแหละขายได้
รับซื้อหมายถึงยังไง
คือรับซื้อคือซื้อแล้วก็ขายต่ออีกทีหนึ่ง คือมีคนที่สนใจที่จะเลี้ยงต่อก็มี
อ๋อ
แต่เราไม่ชำแหละขาย
พ่อค้าหมูอย่างปลายน้ำซึ่งช่วยกระจายผลผลิตไปสู่คนในชุมชน เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ระบบเศรษฐกิจของหมูดำครบวงจร เราไปดูกันครับว่าโอกาสทางการตลาดและมูลค่าทางเศรษฐกิจของหมูดำบนดอยมีความน่าสนใจอย่างไร คุณพ่อของปลายน้ำถือว่าเป็นพ่อค้าชำแหละหมูดำรุ่นบุกเบิกของชุมชนครับ นับมาจนถึงวันนี้ก็19 ปีแล้ว
ที่สามชั้นมีไหม
สามชั้นมีอยู่ครับ
สามชั้นมีสองห้องแล้วก็เจ็ดสอง
สามชั้นสองแล้วก็เนื้อแดงสองใช่ไหม
หมู หมู 3 โลแล้วก็ที่แดงสอง สามชั้นสองน่ะ
ได้ครับได้ครับ
7 โลไม่ต้องเลยเนอะ
ครับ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  ตับเลยตับของคุณครับ
การขายหมูแบบดั้งเดิมจะจัดหมูเป็นชุดๆเรียกว่าหุ้นครับ1หุ้นผสมหลายๆส่วนทั้งเนื้อเครื่องในกระดูกน้ำหนักรวมกันอยู่ที่1กิโลกรัมราคา100 บาทต่อ1หุ้นครับ
ในหนึ่งหุ้นพ่อมันมีอะไรบ้างพ่อต้องใส่อะไรเข้าไปบ้าง
หนึ่งทุ่นต้องมีมันหมูครับ
ครับ
มันหมูประมาณ4 ขีดนะครับแล้วก็กระดูกนี่2 ขีดแล้วก็เนื้อนี่ก็3 ขีด
อ๋อเนี่ยครับ
ครับข้าวหมูนี่ประมาณ9
ประมาณ9 ขีดตัวนึงเนี่ย ได้ประมาณกี่หุ้นพ่อ
แล้วแต่หมูใหญ่หมูน้อยครับบางตัวก็ใหญ่บางตัวก็น้อยเนาะ
อือฮึ
ถ้าหมูใหญ่ก็ประมาณ100 กว่ากิโล
อย่างนี้นี่กี่กิโลแต่ตอนเนี้ยที่ได้เนี่ยฮะตัวเนี้ย
ตัวนี้คิดว่า พ่อซื้อประมาณ 10,000 ครับ
10,000
ครับ
อ๋อน่าจะได้กี่หุ้นฮะมันตัวนี้
รวมทั้งหมดเนี่ยประมาณจะได้12,000
หลังจากชำแหละหมูเสร็จพ่อจะใช้รถมอเตอร์ไซค์ห้อยตะกร้าใส่เนื้อหมูวิ่งเล่ขายลัดเลาะดอยไปทีละหมู่บ้าน แต่ละที่ที่ไปส่งบอกเลยไม่ง่ายครับ
บัตเตอร์นี่มี2-3 กิโลก็มี4-5 กิโลก็มี
จะต้องสั่งอะไรเป็นเฉพาะไหมชอบกินอะไรเป็นเฉพาะ
ห้า สามช้าง แล้วก็ซี่โครง <laughs> แล้วก็
<laughs>
หัวใจ
เอามาทำอะไรกินบ้างครับ
โคจีก็มีย่าจีก็มี
ในบ้านมีกี่คนฮะ
แล้วบ้านนี้ ถ้าหมอนี่เสียโค
ก็เฉพาะบ้าน ก็ซื้อไว้นะ
ครับผม
ประมาณ
กี่ร้อยฮะ
500-600เป็นพันนั่นแหละ เรากินไปเนี่ย
ทำไม ถึงต้องซื้อกับเจ้านี้ฮะ
ก็เจ้านี้เขาชัวร์ไง
ชัวร์ว่า
หมูดำไปเนี่ย
เป็นหมูดำแล้วปกติกินหมูขาวกับหมูดำกินหมูอะไรมากกว่ากันครับ
หมูดำเนี่ยถ้ามีก็หมูดำไงถ้าหมูเขาเนี่ยถ้าไม่มีหมูดำจริงๆแล้วค่อยซื้อกินเนี่ย
อ๋อ
ถ้าคล้ายๆหมูฟาร์มในเชียงใหม่ไปเนี่ยใช่ไหม
หลังจากตระเวนขายตามบ้านนู้นบ้านนี้มานานระยะหลังเริ่มมีร้านค้าเป็นหลักเป็นแหล่งตั้งอยู่ในชุมชน คุณพ่อก็เลยปรับเปลี่ยนวิธีโดยเริ่มขายส่งให้กับร้านค้าซึ่งก็ถือว่าขายดีในระดับหนึ่งเพราะชาวบ้านที่นี่ชอบกินหมูดำมากกว่าหมูขาวครับ
ตอนแรกเราก็ครับผมเราก็มาคุยกันดีลกันว่า ฝากขายหน่อยได้ไหม เขาก็ตกลง10หุ้นเราก็จะแถมให้เขาอีก1หุ้น ปกติก็จะเป็นวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์ครับ
ถ้าปกติอย่างเงี้ยขายกี่วันหมด
เส้นนี้ ประมาณ3 วันครับ
ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นใคร
ชาวบ้านหลายๆ
ปกติที่นี่ขายเฉพาะหมูดำหรือขายหมูขาวด้วย
คล้ายเลยเนาะ ปกติก็มีทั้งหมูขาวและหมูดำ
ถ้าเทียบกันนี่อะไรขายดีกว่ากัน
นี่แหละ
ปลาอย่างเรื่องทอดหน้าไป
อ๋อหมูดำจะขายดีกว่าหมูขาวครับ
ถ้ามีให้ขายทุกวันเนี่ย จะรับไหม
ถ้าขายทุกวันก็คือจะมีลูกค้าทุกวันเลยหมูขาดตลาดก็มีบางครั้งหาหมูว่ายากเนาะบางช่วงครับ
หลายวันอยู่โน่นไปเจอกับเพื่อนมาสู้หน้าก็ได้ขายไว้เนาะไปเจอกับอยู่เมื่อนะอันที่ไปอยู่ละ
อ๋อไปที่ไปนะ
ครับ
แต่หมดไหม
หาเอ็นมาละมาบตอนนี้ หมูขาไม่มีแล้วมาเด้อเอาหมูดำ
กี่วันหมด
วันเดียวค่ะ
โดยปกติเนี่ยเขาจะมาซื้อช่วงไหนครับ
ก็จะมาตอนเช้ากับตอนเย็น
แล้วนอกจากหมูแล้วเขาซื้ออะไรไปบ้าง
ก็มีอาหารปลา มีหมู มีไก่ลูกชิ้นไส้กรอกก็แล้วแต่แต่ละคนนะคะก็ผสมกันไป
ร้านที่นี่นอกจากหมูดำแล้วมีหมูชำแหละที่อื่นด้วยไหม
ก็มีในเมืองบ้างนะคะ
ถ้าเทียบกันระหว่างหมูของปลายน้ำเนี่ยกับหมูที่ชำแหละเนี่ยอะไรขายดีกว่า
ก็ส่วนใหญ่ถ้าเป็นชาวบ้านคนแก่ก็จะชอบกินหมูดำค่ะ แต่ถ้าทำกินเยอะๆก็จะผสมกันไปก็แล้วแต่แต่ละอาทิตย์แต่ละช่วงถ้าเป็นหน้างานก็จะเอามาเยอะหน่อย
เมื่อรู้ว่าหมูดำชำแหละมีกลุ่มลูกค้าที่ชัดเจนและมีความต้องการอย่างสม่ำเสมอพอปลายน้ำมาช่วยพ่อขายจึงใช้ทักษะที่ตัวเองมีทำการตลาดรูปแบบใหม่เสริมเข้ามาก็คือช่องทางทางออนไลน์ซึ่งถือว่าไปได้ค่อนข้างดีเลยครับ
ลูกค้าก็คือ จะต่างกันนะครับคือส่วนมากก็จะเป็นวัยรุ่น แล้วก็ การ จ่ายเงินก็จะเป็นการโอนมากกว่า ใช้เงินสดนะครับ คือสมัยนี้เขาก็พัฒนากันนะครับพัฒนาขึ้นแล้วก็ส่วนมากวัยรุ่นก็ลงไปเรียนในเมืองเยอะแล้วก็ ซื้อให้พ่อแม่แล้วก็โอนตังมาให้เรา แต่เราก็ไปส่งให้แม่ ก็คุยนะครับว่า ส่วนผมอ่ะจะทำหน้าที่ในการโพสต์ให้ ทำหน้าที่ในการโพสต์คือจะเจาะตลาด พวกวัยรุ่นพวกอินเทอร์เน็ตนะครับแต่พ่อก็คือมีหน้าที่ในการ ขายตามหมู่บ้านแบบนี้ ผมว่าน่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าทุกวันนี้คือทุกคนก็ กินหมูเยอะขึ้น
นอกจากปลายน้ำแล้วพี่สาวของปลายน้ำเองก็กำลังวางแผนธุรกิจต่อยอดจากสิ่งที่พ่อทำอยู่เช่นกันครับโดยต้องการพัฒนาการแปรรูปให้หลากหลายมากขึ้นเพราะยังมีโอกาสทางการตลาดอีกพอสมควร
ทำให้เป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นแล้วก็มี อาจจะต้องซื้อ เครื่องสไลด์กับเครื่องบดอนาคต เพราะว่ามีบางกลุ่มอยากได้เช่น อยากกินหมูกระทะที่มันสไลด์เป็นหมูสามชั้นบ้างเราจะได้มีให้เขาหมายถึงว่ามีทางเลือกให้เขามากขึ้นหน่อยหลากหลายหน่อยค่ะแต่ว่ายังคงไว้อันเดิมก็คือเป็นหมูที่เป็นหุ้นนะคะที่เป็นถุงเพราะว่าอันนี้มันเป็นตั้งแต่ที่จำความได้คือคนในแถวนี้ก็กินหมูหุ้นคือเขาจะมีความติดใจในตรงนี้อยู่แล้วคือแต่เรื่องหมูหุ้นที่เป็นขายเป็นถุงเป็นถุงได้ยังคงไว้อยู่ค่ะแต่ถ้าสานต่อก็จะเป็นหมูดำเหมือนเดิมค่ะก็เป็นหมูประมาณหมูขุนที่ไม่ใช่หมูแก่มากอะค่ะหนูอยากจะทำทุกวันด้วยเนาะถ้าต้องการหมูจะไม่มีการมาส่งแล้วนะนอกจากเยอะแล้วก็ไปส่งเป็นจุดแต่จะไม่มีการเร่ขายแล้วแต่ถ้าอยากได้ให้มาที่บ้านเองค่ะแต่เร่ขายจะไม่ไปขายแล้วค่ะแต่จะมีประจำที่นี่มาเมื่อไหร่คือได้หมูแน่นอน
จากที่ได้เห็นมาตั้งแต่ต้นรายการ เราจะเห็นนะครับว่า ความต้องการหมูดำอยู่ในวิถีของคนดอยในหลายมิติจริงๆ เราลองมาคำนวณกันอีกครั้งนะครับ พิธีไหว้เจ้าที่นา ช่วงปลูกและเกี่ยวข้าวครั้งละ1ตัว ต้องทำทุกบ้านที่มีที่นา บ้านจันมี 175 หลังคาเรือน เท่ากับต้องใช้หมูดำ 350 ตัวต่อปี พิธีมัดมือเรียกขวัญเมื่อป่วยไข้ เฉลี่ยครอบครัวละ 3 ครั้งต่อปี เท่ากับต้องใช้หมูดำ 525 ตัวต่อปี พิธีแต่งงาน เฉลี่ยปีหนึ่งจะมีงานแต่งงาน 4 ครั้ง ใช้หมูดำครั้งละอย่างน้อย 5 ตัว เท่ากับต้องใช้หมูดำ 20 ตัวต่อปี พ่อค้าหมู 1 เจ้า ซื้อหมูไปชำแหละ เฉลี่ยอาทิตย์ละ 3 ตัว หรือรวมแล้ว 156 ตัวต่อปี ในหมู่บ้านมีพ่อค้าหมูทั้งหมด 3 ราย เท่ากับต้องใช้หมูดำ 468 ตัวต่อปี รวมทั้งหมดแล้วเฉพาะบ้านจันทร์บ้านเดียว มีความต้องการหมูดำสูงถึง 1,363 ตัวต่อปี ในขณะที่ทุกวันนี้การเลี้ยงที่กระจายตัวอยู่ตามบ้านแต่ละหลัง สามารถผลิตหมูรวมทั้งหมดแล้วแค่เพียง 500 กว่าตัวเท่านั้นครับ เมื่อเห็นได้ชัดว่าตลาดภายในพื้นที่ยังเติบโตขึ้นได้อีกเรื่อยๆ สิ่งที่ต้องคิดต่อคือทำอย่างไรจึงจะเพิ่มคนผลิตลูกหมูและคนเลี้ยงหมูให้ได้มากกว่าเดิมครับ คนนี้คืออาจารย์กบ หรือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อภินันท์สุวรรณรักษ์จากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ครับ ทำงานศึกษาวิจัยเกี่ยวกับองค์ความรู้ท้องถิ่นเพื่อการพัฒนาที่เหมาะสมกับพื้นฐานของชุมชน อาจารย์ทำงานกับชาวบ้านในพื้นที่ภาคเหนือมากว่า 20 ปีแล้ว โดยในอำเภอกัลยาณิวัฒนา อาจารย์กำลังศึกษาเรื่องการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากจากหมูดำอยู่ครับ
ในปัจจุบันสิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งนะครับที่เรายังไปเอื้อก็คือเรื่องของ การทำเป็นเชิงการค้าหน่อยหนึ่งนะครับเมื่อประชากรมีความต้องการมากขึ้นนะครับคนเลี้ยงหมูอาจจะเพิ่มเป็น2คน3คน4คนจากเคยใช้ลูกหมูที่มีอยู่ในของตัวเองเลี้ยงประมาณ 4-5 ตัว10 ตัวต่อ1ปีกลายเป็นว่าตัวเองกำลังมองเห็นภาพว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นพ่อแม่พันธุ์หมูนะครับสร้างพ่อแม่พันธุ์หมูเพื่อที่จะขายลูกหมูมันเป็นธุรกิจอีกขั้นหนึ่งนะครับเป็นธุรกิจอีกขั้นหนึ่งที่ไปเชื่อมต่อนอกเหนือจากธุรกิจของการขายหมูของตัวโตของตัวเองแล้วยังขายลูกหมูนะครับยังขายเนื้อหมู มันก็เลยเป็นภาพของการทำงานขึ้นมาในระดับเศรษฐกิจที่มันใหญ่ขึ้น
พอมีคนมาซื้อเยอะ ในความคิดนะคะคืออยากทำเป็นของส่วนตัวอยากทำเองเลย แบบอยากได้ลูกอยากได้แม่หมูมาสักประมาณ5ตัวก่อนนะคะ5ตัวแล้วก็ลูกหมูออกมาน่าจะขายได้ดีกว่าทุนหมูสักประมาณตัวถ้าซื้อก็ต้องซื้อตัวประมาณ 3,500 3,500 สัก5ตัวก็ต้องทำคอกให้มันก่อนค่ะ สักประมาณ5ห้องนะคะถ้าลูกหมูเกิดมาเดี๋ยวค่อยขยายอีกทีหนึ่งอะค่ะไม่งั้นก็เตรียมไว้ก่อนเลยเป็นคอกอนุบาล เดือนละสักประมาณ20ตัวค่ะต่อเดือนเงินหมุนเวียนสักประมาณ 30,000 นะคะทำที่นาค่ะถ้าไปเลี้ยงที่นาบ้านคนก็ไม่มีแล้วก็ถ้าเป็นขี้หมูก็เราก็จะใส่ในต้นกล้วยใส่ในพวกผักอะค่ะ เราก็จัดการในตรงนั้นเลยมันก็จะไม่เหม็น
การรวมกลุ่มเพื่อกระจายการเลี้ยงและช่วยเพิ่มผลผลิต ก็เป็นอีกสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นครับ โดยเฟิร์นลองชวนชาวบ้านที่บ้านแจ่มน้อยซึ่งเป็นหมู่บ้านใกล้ๆมีความเชี่ยวชาญเรื่องการเลี้ยงหมูดำตอนนี้มีสมาชิกที่สนใจเข้าร่วม50คนแล้วครับ
คนในชุมชนบ้านแจ่มน้อยเนี่ยเขาสอนกันดีมากหมูของเขาเนี่ยเป็นหมูที่ผมใช้คำว่าเป็นหมูที่ดีที่สุดของกัลยาณิวัฒนาเลยก็ว่าได้พอเขาเป็นอย่างนั้นหมูเนี่ยเขาเลี้ยงมาแล้ว แล้วเขาเก่งระดับหนึ่งแล้วเลี้ยงแค่พอกินกันในหมู่บ้านแต่พอ มีเขียงหมูเกิดขึ้นความเชื่อมโยงนี่ไปทันทีเลยครับเขาเป็นคนขายหมูเนื้อเนี่ยเขารู้เลยว่าตลาดเขาต้องการทุกวันถ้าเขามีความสามารถเขาสามารถที่จะผลิตป้อนตลาดได้ทุกวันปีหนึ่งเอาแค่365ตัวหรือว่าเอาแค่200ตัวตัวละ 8,000 นะ ล้านกว่าบาทนะไม่ใช่น้อยนะครับ
การประกอบการรวมหมู่ที่เฟิร์นกับกลุ่มชาวบ้านกำลังช่วยกันทำอยู่นี้เป็นการพัฒนาโมเดลในการสร้างเศรษฐกิจฐานรากที่เป็นไปได้จริงนะครับอย่างตัวเลขที่เราคำนวณว่าความต้องการหมูดำในหมู่บ้านสูงถึงปีละประมาณ 1,300 ตัวสมมุติราคาเฉลี่ยตัวละ 8,000 บาทรวมแล้วจะสูงถึง 10 ล้านบาทต่อปีเลยทีเดียวซึ่งนี่ยังไม่นับรวมมูลค่าเพิ่มจากการแปรรูปและการชำแหละขาย รวมถึงรายได้ที่ร้านค้าในชุมชนได้รับนะครับนี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนของระบบเศรษฐกิจซึ่งสามารถเชื่อมโยงการผลิตและการตลาดภายในพื้นที่ได้อย่างครบวงจร
เพิ่มรายได้ให้กับคนในชุมชนนะคะ ถ้าจากเมื่อก่อนเลี้ยงหมูสักประมาณ1ตัว จะได้ถ้าขายได้สักประมาณ 5,000 อันนี้เราก็เข้าไปส่งเสริม เอาหมูไปให้เขาสักอีกตัวหนึ่ง จาก 5,000 ก็กลายเป็น 10,000 กติกาก็คือถ้าได้แล้วก็ต้องคืนแล้วก็ส่งต่อสัก2ปีอะค่ะ จะได้ครบ แล้วก็คนในชุมชนก็รายได้ก็จะเพิ่มกันทุกคนภายใน 50 คน ถ้าวันละตัว อันนี้ถ้า 50 คนไม่มีให้แน่นอนค่ะ เพราะมันโตไม่พอ โตไม่ทันนะคะ
เมื่อคิดที่จะเพิ่มคนเลี้ยง โจทย์ต่อไปคืออาหารที่จะใช้ก็ต้องเพิ่มตามมา แล้วทรัพยากรในชุมชนจะเพียงพอหรือเปล่า ซึ่งเรื่องนี้เฟิร์นคิดหาทางออกไว้แล้วครับ
แต่ในความคิดก็คือจะทำต้นกล้วย เพราะว่าภายในชุมชนปลูกกล้วยกันเยอะค่ะ เอามาสับแล้วก็เอามาหมักไว้ ค่ะ แล้วก็เลี้ยงเฉพาะ นะคะ เป็นอาหารใส่หัวเชื้อ ไม่ได้ลดทรัพยากรนะคะ ถ้าอย่างบอนเราไปเด็ดวันนี้ เราไปเก็บวันนี้ใช่ไหมคะ มันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆอะค่ะ มันไม่ได้ลดเลย มันก็จะแตกหน่อออกมา เช่นผักขมก็แตกหน่อออกมาเหมือนกัน ค่ะ ไม่ได้ลดเลยค่ะ
ทางออกอีกอย่างคือ ทุกวันนี้ในชุมชนปลูกฟักทองกันเยอะ และก็มีปัญหาเรื่องผลผลิตขายไม่ได้ราคา เมื่อมีการเลี้ยงหมูกันเยอะๆ ก็ช่วยแก้ปัญหาส่วนนี้ได้ครับ
ปีที่แล้วแบบไม่ได้ผลผลิตเลย ตกเกรดลูกประมาณแค่นี้ ถ้าได้จริงๆต้องประมาณแค่นี้ค่ะ ค่ะ 2 ถึง 20 โล แต่นี่มันได้แค่ประมาณโลกว่า
แล้วก็เลยเอาไปทำอะไร
เอาไปต้มให้หมู ถ้าเป็นหน้าร้อนส่วนใหญ่ก็จะเป็นฟักทองหมดเลย กับต้นกล้วย ต้นกล้วยก็จะมีทั้งปี
อ๋อมีให้ทั้งปี
ค่ะ
อีกส่วนที่ต้องพัฒนาเพิ่มก็คือเขียงหมูครับ ปลายน้ำบอกว่าในอนาคตถ้าต้องชำแหละหมูมากขึ้น ก็ต้องดูเรื่องกฎระเบียบโรงชำแหละให้ถูกต้องครับ
ศึกษาอยู่ครับแล้วก็อนาคตข้างหน้าก็คือถ้าเปิดร้านเคียงหมูจริงๆก็คือจะต้องเสียภาษีหรือว่าปรึกษากรมปศุสัตว์ก่อนครับก็ตั้งใจว่าจะเปิดร้านเคียงหมูแบบจริงจังแล้วก็ให้มีเจ้าแรกใน อำเภอของ กาลยาก่อน
สิ่งที่พวกเราต้องทำต่อไปก็คือว่าทำยังไงให้มันถูกต้องนะครับแล้วก็ดูแลเรื่องของสุขภาพสัตว์สุขภาพคน นะครับเพื่อไม่ให้ไปปนเปื้อนกับที่อื่นครับแล้วก็มีการกำจัดเลือด มีการกำจัดของเสียที่ออกมาให้ปนเปื้อนลงไปสู่ธรรมชาติประมาณอย่างน้อยที่สุดวันหนึ่งก็ประมาณ 40-50 ตัว 10 ตัวขึ้นไปอะไรเงี้ยซึ่งวันนี้เรายังไม่ถึงตรงนั้นนะครับ
ทุกวันนี้ชาวบ้านในอำเภอกัลยาณิวัฒนากำลังให้ความสนใจหมูดำในฐานะเศรษฐกิจที่ช่วยสร้างรายได้หมุนเวียนนะครับ จากที่เคยเป็นเพียงสัตว์เลี้ยงใต้ถุนบ้าน เมื่อใส่มุมมองทางการตลาดเข้าไป ก็ทำให้เห็นมิติใหม่ๆในการยกระดับรายได้ให้กับชุมชนครับ
หมูเนี่ยเหมือนกับเป็นธนาคารเล็กๆของบ้าน นะครับวันนี้หมูกลายเป็นธนาคารเป็นกระปุกออมสินของบ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินสะสม 8,000 บาทถ้าเกิดเขาเลี้ยงหมู10ตัวใน 80,000 นะ20ตัวในแสนกว่าบาทนะครับประมาณ 200,000 นะครับ24ตัว วันนี้มันกำลังจะเปลี่ยนแล้วว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจากสิ่งที่เราเคยมีแค่หมูเลี้ยงไว้กินแต่วันนี้ไม่ใช่หมูกลายเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ของชุมชน
โมเดลหมูดำเป็นตัวอย่างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจของชุมชนที่อำเภอกัลยาณิวัฒนาครับ โดยต่อยอดจากสิ่งที่มีอยู่เดิม ทั้งวิถีชีวิต ความเชื่อ และวัฒนธรรม วันนี้เมื่อความต้องการหมูดำมีมากขึ้น การรวมตัวเพื่อเพิ่มผลผลิต และยกระดับการเลี้ยงให้มีคุณภาพ จึงเป็นสิ่งที่ต้องพัฒนากันต่อไปครับ เพราะตราบใดที่หมูดำยังคงเกี่ยวพันกับชีวิตของผู้คนบนดอยแบบที่เป็นอยู่ โอกาสที่จะสร้างรายได้หลักล้านจากเศรษฐกิจหมูดำก็ไม่ไกลเกินจริงครับ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ Localist ชีวิตนอกกรุงในวันนี้ครับ